ค่ะรวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถครอบครัวสำหรับเดินทางไปเที่ยวนะคะทุกท่านคันนี้เลยค่ะ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ต้องการพื้นที่ใช้สอยกว้างๆต้องจัดรถอเนกประสงค์รถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็นที่นั่ง 3 ตอนค่ะ วิสัยทัศน์ดีในการขับขี่ด้วยนะคะ เบาะหลังพับได้ค่ะทุกท่าน เก็บของได้เยอะนะคะ หรือจะว่าพับแล้วให้เด็กๆนั่งเล่นกันไปก็สบายๆเลยทีเดียวนะคะ กับ Chevrolet Zafira ปี 03 เครื่องยนต์ 2.2 สีบรอนซ์เงินนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติใช้ได้ดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ สามารถขับทางไกลได้ สวยแบบนี้ราคาถูกๆนะคะ เพียงแค่ 63,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีประกันชั้น 3 ด้วยนะคะ ยาวไปถึงปี 68 เลยค่ะ เครื่องเกียร์ดีขับขี่สบาย Cruise Control ระบบล็อกความเร็วใช้งานได้นะคะ ภายในภายนอกยังดูดียังสะอาดตา แอร์เย็นเพลงมีฟังค่ะ สีโดยรวม 85% นะคะ ช่วงล่างดียางดีค่ะ ระบบไฟติดครบค่ะทุกท่านทั้งระบบเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้ประหยัดด้วยการติดแก๊ส LPG หัวฉีดเป็นถังโดนัทประหยัดมากๆ ลงเล่มมาเรียบร้อยค่ะ 63,000 บาท สนใจดูรถได้แถวสถานี BTS ปู่เจ้านะคะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรคุยโดยตรงได้เลย นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับ ติดต่อนัดหมายเจรจากับผู้ขายโดยตรงนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ